สูงใช่ไหมก็โฟกัสกว้างๆอุณหภูมิที่ต้องการ นะอุณหภูมิต้องการก็จะไม่เบลอก็ทำให้จิตของเราที่อยู่ภายใต้ กายของเราที่อยู่ภายใต้การดูแลของแสงสว่างของสติสัมปชัญญะมันก็จะค่อยเห็นชัดขึ้นชัดขึ้น อืม อันนี้คือคือหลักการที่ง่ายๆที่เป็นรูปธรรมนะ ที่เป็นรูปธรรม แล้วเราก็สามารถจะ ดำรงจิตนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันมีให้เห็นตลอดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็สบายกายแต่ถ้าเราเผลอหรือไม่ไม่ทั่วพร้อมนะสัมปชัญญะไม่ทั่วพร้อม มันจะเผลอ ที่เพราะร่างกายเนี่ยจุดที่มันจะความรู้สึกตัวที่มันเป็นเวทนาเนี่ยมันสามารถจะเข้มได้เวลาเดียวหลายๆจุดนะ แล้วแต่ว่าร่างกายของเรามี ความอ่อนแอตรงไหนมากกว่า ถ้าความอ่อนแอตรงไหนมาก ความเรียกว่าเซนซิทีฟของจุดไหนมากจุดนั้นมันก็จะสร้าง เวทนาได้มากกว่าเพื่อน บางคนเจ็บทีเดียวหลายจุด แต่โคกก็เจ็บหัวไหล่ก็เจ็บ นะหลังก็เจ็บอย่างเงี้ยมันก็จะเวทนาเหล่านี้เราแก้ไขปรับมันออกไม่ทันมันก็ไหลเข้าสู่จิต จิตก็จะรวมประมวลผลออกมา เป็นความเบื่อเป็นความเซ็งเป็นความขี้เกียจเป็นความเผลอเป็นความคิดออกมา โดยที่เราบอกก็ไม่รู้มันมาจากไหนมันต้องมีที่มาใช่ไหม ไอ้ไอ้ความคิดน่ะไม่รู้มันมาจากไหนก็คือความไม่สบายกายมันไปกระทบจิตเพราะความคิดหรืออารมณ์ต่างมันเกิดจากการกระทบใช่ไหมมันมามันมีที่มาแต่ ถ้าหากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสข้างนอกมากระทบเนี่ยเราเราเห็นได้ชัด แต่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสของตัวเองกระทบใจเนี่ย มันกลมกลืนมากมันเนียนมาก เราตามรู้ไม่ทันไอ้ความ การกระทบรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสของตัวเองภายในเนี่ยเรียกว่าอายตนะภายในกระทบกับมันออกมาเป็นตัว เข้าไปกระทบจิตจิตก็จะสั่งสมเป็น แต่ส่วนใหญ่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจตาหูจมูกลิ้นกายที่มากระทบจิตเนี่ยเป็นภาวะที่สบายหรือไม่สบายส่วนใหญ่ อ้าวทำไมต้องคิดเลย
ไม่
ก็ไม่สบายอ่ะก็คืออนิจจังมันก่อให้เกิดอะไร
สบาย
ทุกขังอ่ะมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเรื่องทุกข์อ่ะไอ้การเปลี่ยนแปลงของมันคือการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ทุกข์ อ่ะทีนี้เมื่อทุกข์นี้มันจะไปออกทางไหนอ่ะ เหมือนกับไอ้เราสตาร์ทรถปื้นปื้นปื้นเนี่ยมันจะไปออกทางไหนอ่ะ เสียงมันอ่ะ ไอเสียงไปออกทางไหนก็ออกท่อข้างหลังใช่ไหมทีนี้ร่างกายมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาออกมาเป็นทุกข์แล้วแล้วมันจะไปออกทางไหนมันก็ไปลงอยู่ที่จิตเพราะจิตเป็นตัวรับรู้ใช่ไหม ลงที่จิตเพราะอาการของจิตจึงเยอะ หรือมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าเราบำบัดอาการของกายเป็นหรือไม่เป็น ถ้าเราบำบัดอาการกายเป็นตัวจิตที่แทนที่จะออกมาเป็นไอเสียมันเป็นไอดี นั่นแหละคือกำลังของ ถ้าเราปรับความไม่สบาย กายได้ทุกเป็นมันกลายเป็นกำลังของตัวรู้คือปัญญา แต่ตัวสติสัมปชัญญะเป็นตัวสำรวจ สมาธิเป็นตัวโฟกัสจุดที่เราจะต้องสำรวจ มันก็ออกมาเป็นปัญญาและปัญญาตัวนี้มันก็จะไม่ก่อให้เกิดความเบื่อความเซ็งความคิดความปรุงแต่งฟุ้งซ่านแต่มันก่อให้เกิดความโปร่งเบาสบายเกิดเป็นตัวรู้นั้นรู้นี้ขึ้นมานี่มันจะออกมาในรูปแบบนั้น เพราะการทำงานของสติสัมปชัญญะ ตามมันตามทันนะ อ่า ทีนี้เราจะไปบอกว่ามันไม่รู้มันคิดมาจากไหนหลายคนพูดอย่างนั้นนะอ้าวก็คุณดูไม่รู้จากเหตุของมัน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 ก็มีการกระทบจิตอ่ะแล้วตาฉันก็ไม่ได้ดูหูก็ไม่ได้ฟังจมูกก็ไม่ได้กินอันนั้นคือหมายความว่าไอ้สิ่งตารูปเสียงกลิ่นรสข้างนอก มันมีเป็นบางครั้งหรอก แต่ไอ้รูปเสียงกลิ่นรสข้างในมันมีตลอดเวลาใช่ไหมกระทบตลอดเวลาที่เราเรียกว่าความรู้สึก เรียกผัสสะ นะเวทนาไอ้ตรงนี้มันเนียนมากตรงนี้ไงคนทั้งหลายที่ไม่ได้ฝึกฝนนะมันจะไม่เกิดปัญญาในจุดนี้มันก็จะไม่เห็น จิตมันก็จะสงบตลอดเพราะอะไร เพราะไม่มีปัญญาเข้าไปบำบัดแก้ไขเวทนาทางกายที่ไหลเข้าสู่จิตตลอดเวลา ไม่รู้ที่นั่นเรารู้ออกมามันเป็นผลแล้วเบื่อเซ็งขี้เกียจอันนู้นอันนี้มันก็หาทางออกไปข้างนอกแล้วใช่ไหมหาการบำบัดข้างนอกแล้วไปหานู่นหานี่ทำก็ไหลตามมันไปเรื่อยจบไหม ไม่จบนั่นก็เรียกว่าวนเวียนในวัฏฏะ มันเริ่มนั้นตรงนั้น แต่ถ้าเรามีความแยบคายเพียงพอใครตามรู้ไปเรื่อยๆบางคนตามรู้ไม่เป็น ใส่อุณหภูมิสูงเกินไปเป็นไงเครียด ตึงหนัก แทนที่จะใส่แค่สามสิบห้าใช่ไหม เล่นสี่สิบขึ้น ถ้าอุณหภูมิข้างนอกแค่ยี่สิบถึงสามสิบไม่พอสบายสบายแล้วสามสิบถึงสี่สิบนี่ชัก ไม่ค่อยสนุกแต่สี่สิบขึ้นไปนี่ก็เรียกว่าไครซิสเลยว่า วิกฤตแล้วนั่น ลักษณะเดียวกันสติปัญญาเหมือนกันถ้าโฟกัสมากเกินไปร่างกายจิตใจถ้าไม่ค่อยสบายอึดอัดแล้วจะไม่หนักแล้วเครียดแล้ว แต่ถ้าโฟกัสให้พอดีพอดี อ่าสบายปลอดโปร่ง ลักษณะนี้ไม่ได้ต่างไปจากรูปธรรมเลยแค่ว่าเห็นรูปธรรมนามธรรม รูปรูปนามนะเห็นรูปทำงานนามทำงานนะภาษาหลวงพ่อเทียนนะเห็นรูปธรรมนามธรรมแต่ถ้า สติสัมปชัญญะไม่เข้าไปทำหน้าที่ในรูปในนามอย่างชัดเจนมันจะออกมาเป็นรูปโรคนามโรคทำให้กายไม่สบายทำให้ใจไม่สบายรูปโรคนามโรคเกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะอะไร เกิดขึ้นเพราะอำนาจของอนิจจังทุกขังอนัตตา เราก็ทวนกลับเข้าไปใหม่ เมื่อเรา กายทำงานอยู่ตลอดเวลาทำงานในนามของอนิจจังทุกขังตลอดเวลาเราก็ไม่เข้าไปตามรู้เขา จิตของเราซึ่งได้รับผลของการทำงานของอนิจจังทุกขังอนัตตารับเวทนามาจากกายก็มันเป็นสัมสมเป็นอาการของจิต เป็นความรู้สึกต่างๆความชอบไม่ชอบความสบายไม่สบายความ อะไรต่างๆออกมาเป็นอาการของจิตให้รู้ว่านั่นแหละคือมันที่มาระหว่างกายกระทบจิตแต่เราไม่รู้ แต่เราไม่รู้เราก็กลับไปสำรวจใหม่แล้วมาบาดอาการให้ดี โอ้ มันก็เริ่มเห็นโอ้ความสบายกาย ความสบายใจเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ถ้าไม่สบายกายมันไปก่อให้เกิดความไม่สบายใจความไม่สบายใจเป็นที่ไปที่มามาจากกายกายเป็นที่ตั้งรับของกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตานี้ถ้าเราไม่มีกฎของไตรสิกขาคือสติสมาธิปัญญาเข้าไปแปร เปลี่ยน กำลังของ ความทุกข์ ขังของกายเนี่ยเข้าไปใน จิตมันไม่แปรเปลี่ยนไม่ได้มันไหลเข้าสู่จิตเลยมันก็จะกลายเป็นความพอใจไม่พอใจแล้วก็ไม่รู้ขึ้นสามอาการเหมือนกัน นะความพอใจพอใจแล้วก็ไม่รู้ เรียกว่าคำว่าทุกขมสุขเวทนาแปลว่าไม่รู้นะมาแปลอย่างนั้นก็แล้วกัน แปลว่าไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยมาไม่มาว่ามันไม่ work เลยแปลแบบนี้นะ สุขทุกข์มันต้องมีแต่เราไม่รู้มันเท่านั้นเองว่ามันสุขเท่าไหร่ทุกข์เท่าไหร่นะ เสร็จแล้ว ถ้าหากว่าเราไม่เจริญสติเอาแค่นี้เอาแค่อารมณ์รูปนาม ถ้าตรงนี้มาผ่านไม่ชัดแล้ว คุณจะปฏิบัติไปรู้เรื่องอะไรก็ไม่มีความหมายในแง่ของวิปัสสนาคุณจะเป็นสมถะได้พรหมได้ฌานกี่ชั้นก็เป็นเรื่องของคุณไม่เกี่ยวข้องกับการขัดเกลากิเลสกันแล้วกัน พระพุทธเจ้าถึงทิ้งไงทิ้งอาราธดาบททุรกาดาบทท่านตามมาตั้งหกปีนะ มันก็วนไปเวียนมาก็ไม่จบเลยพอสบายก็วิ่งไปหาความสบาย พอติดความสบายก็ มาสู่ความสบายก็เวียนเวียนอยู่แค่นี้ สุขทุกข์ นรกสวรรค์นรกสวรรค์
รู้จักปรมัตถ์แล้วเนี่ย
จะสนุกกับเรื่องการเฝ้าดู
อ่า
เพราะมันไม่เครียด แต่คนที่ยังไม่เข้าใจอารมณ์ปรมัตถ์แต่เข้าใจว่าตัวเองเป็นอารมณ์ปรมัตถ์แล้วเขาพยายามบังคับจิตให้ทำนะจะเครียดเพราะอารมณ์รูปนามไม่จบ อารมณ์รูปนามจบแล้วหมายถึงว่าดูกายชัดดูใจชัดโดยที่ไม่สงสัยเรื่องกายเรื่องใจนะอันนั้นจบอารมณ์รูปนาม แต่เรื่องกายเรื่องใจมันไม่ชัดแต่ยังสงสัยอยู่เอ๊ะดูนู่น ดูกายเอ๊ะเรื่องกายเรื่องจิตเอ๊ะดูจิตแล้วมีเรื่องกายเรื่องจิตสงสัยอยู่จึงแยกไม่ชัดต้องไปดู รูปนามใหม่ไปทบทวนรูปนามใหม่ ทวนอยู่อย่างนั้นน่ะอย่าไปเบื่อ เพราะว่าเราต้องยอมรับความเป็นจริงของกำลังของสติปัญญาของเราช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่คำได้ของจริงเนี่ยนะแต่เห็นว่าคนนั้นก็รู้ไปนั้นคนนั้นก็รู้ไปนั้น เราก็อยากรู้ของเขามันไม่ได้นะต้องเอากำลังของใครของมันเห็นเขารู้ก็รู้ไปเพราะเป็นบารมีเป็นปัญญาของเขาแต่เราไม่ได้สร้างบำเพ็ญบารมีมาอย่างท่านก็ต้อง เริ่มต้นใหม่ให้ดีที่สุด ถ้าเราไปเอาอย่างเขาปั๊บนี่เราก็เรียกว่าเราก็ผิดจังหวะแล้วนะ ดังนั้นเวลาปฏิบัติเนี่ยมาว่า มันก็คือหาความปกติที่สบายที่สุดให้ตัวเองนั่นแหละ เราต้องการความสุขแต่เราทำไมหาความสุขไม่เป็นแต่ความสุขในพุทธศาสนาเป็นความสุขที่ยั่งยืน ไม่ใช่ความสุขความสุขที่ยั่งยืนเป็นความสุขที่ไม่ต้องอาศัยเหยื่อไม่ต้องอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสเข้าไปเป็นตัวกระตุ้น แต่ความสุขที่ไม่ยั่งยืนอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสเข้าไปกระตุ้นใช่ไหม อันนั้นเขาเรียกไม่เรียกว่าความสุขนะ เขาเรียกความสนุกสนานในรูปเสียงกลิ่นรสแต่ความสุขหมายถึงมันมีอยู่แล้วแต่เราไป ทำความรู้จัก ที่เรา ทำอย่างนี้เป็นประจำแล้วมันก็จะกลายเป็นความเพียรวิริยะสติสมาธิปัญญาโดยอัตโนมัติเลยไม่ต้องไปแยกทีละอย่างมันทำงานร่วมกันทั้งหมดแต่ขอให้ทำให้ถูก ไม่ทำถูกแล้วนี่มันก็จะได้ผลของมันเองบางทีวันเดียวก็ได้ผลแล้วนะ เก็บอารมณ์วันเดียวเนี่ยคุ้มเลย แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราทำถูกหรือทำไม่ถูกถ้าทำไม่ถูกทำหลายวัน ก็ไม่เข้าใจ นะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่นำเสนอมา ตอบกันบ่อยๆนี่คือประโยชน์นะประโยชน์ของสุตตมยปัญญา ส่วนใหญ่เรารับสุตตมยปัญญามาผิดมันก็เลยไม่ไม่เป็นภาวนามันก็ผิดไปด้วย จินตาก็ผิดไปด้วยนะยิ่ง แต่คนที่ได้อารมณ์รูปนามใหม่ๆก็จะติดอารมณ์ นะคือหมายถึงว่ามันกำลังสับสนอยู่ พอติดอารมณ์แล้วมันก็จะเบื่อ ไม่รู้ความเบื่อมาจากไหน เพราะฉะนั้นความแปรปรวนของกายของจิตเนี่ย มันละเอียดอ่อนมากเพราะฉะนั้นท่านจึงให้ให้ดูมันทำลำดับไง เราไม่รู้ว่าบางวันก็สบายบางวันก็ไม่สบายบางวันก็เบื่อบางวันก็เซ็งบางวันก็ชอบแปรปรวนไปยิ่งเด็กปัจจุบันนะน่าน่าสงสารมากความแปรปรวนทางอารมณ์ไม่แน่นอน เดี๋ยวจะเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะแต่โดยไม่รู้สาเหตุมันมาจากไหนความแปรปรวนเหล่านี้ เราจะเออมันเป็นเลือดเป็นลมเป็นอะไรมันไม่ใช่แต่เวทนาทางกายเนี่ยบอกแล้วมันมีตลอดเวลาทุกเวทนาเนี่ย จะหนักจะเบาแต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่เข้าไปลำดับไม่เข้าไปแก้ไขไม่เข้าไปสังเกตให้มันชัดแต่ความแปรปรวนเหล่านี้มันก็ถูกถ่ายทอดไปสู่จิตความแปรปรวนทางร่างกายเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าพัก เขาเรียกอาพาธ เขาเรียกความอาพาธของร่างกาย นะ โดยเฉพาะร่างกายที่อ่อนแอเนี่ยเป็นคนเซนซิทีฟในการรับรู้ในร่างกายจะ เจ็บปวดร่างกายก็จะไม่สบายได้ไวมาก ตลอดเวลาที่ไม่มีสติสัมปชัญญะที่อบรมมาเนี่ยความไม่สบายเหล่านี้ความแปรปรวนก็ส่งทอดสู่จิตจิตก็เลยแปรปรวนไปด้วย ไม่รู้จะเอาอยัางไง เพราะอะไรเพราะมันรับข้อมูลเหล่านี้มาจากกาย ทีนี้เราจะบอกว่าเออกายสำคัญกว่าใจใจไม่ใช่มันอาศัยกันก็เรียกเป็นอัญญมัญญปัจจัยอาศัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้น แต่จะต้องลำดับในส่วนที่เป็นกายเพราะอะไรเพราะมันเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้สัมผัสได้ ลำดับตรงนั้นก่อนจะลุกจะนั่งจะย่างจะเดินเย็นร้อนอ่อนแข็งแข็งตึงในร่างกายต้องได้รับการตรวจสอบและสังเกตอย่างชัดเจน มั่วไม่ได้ถ้าคุณมั่วคุณก็ชีวิตของคุณก็แปรปรวนอย่างนี้ตลอด ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ลงไปเลย แต่ถ้าหากว่าเราได้รับสุตะที่ถูกต้องแล้วมีศรัทธาที่จะฟังมีศรัทธาที่ศึกษามันก็จะเริ่มลำดับ เออความแปรปรวนเกิดจากทุกขังเกิดจาก อนิจจังเนี่ยอนิจจังทำหน้าที่ของมัน คือการระเบิดของเซลล์ตลอดเวลาใช่ไหมการเปลี่ยนแปลงเมื่อระเบิดแล้วมันก็อาพาธคือทุกขังทำหน้าที่ทำให้เกิดการเจ็บปวดของร่างกาย พอระเบิดแล้วมันจบ แตกดับไปเซลล์ใหม่ก็ระเบิดต่อมันก็เป็นอย่างนี้ตลอด เพราะจึงไม่มีตัวตนที่แท้จริงเพราะทุกตลอดเวลาคือการ ระเบิดของการเกิดดับของการเกิดการตายของเซลล์ทุกอณูที่เป็นกฎของไตรลักษณ์เนี่ยกฎของจักรวาลนะ เพราะนั้นเองเมื่อเราจะศึกษาเรื่องนี้เราทำความเข้าใจแล้วแล้วแล้วเราก็ฝึกไปทีละนิด ฝึกไปทีละนิดอย่าเบื่อหน่ายรำคาญได้ง่าย เพราะว่าความคือความแปรปรวนความเบื่อหน่ายรำคาญนั่นความแปรปรวนของจิตที่มันโอ้มากเกินไปที่เราควบคุมมันไม่ได้ แต่อาศัยศรัทธารู้จักอดจักทน รู้จักระงับยับยั้งจิตอารมณ์ของตัวเองจักนิ่งให้เป็น ไม่ใช่แส่สายไปตามที่มันแปรปรวนมันก็ไม่ไหวการฝึกอะไรก็ไม่สำเร็จเพราะความอดทนไม่พอความอดทนต่ำเกินไป เราก็จะฝึกฝนลำดับไปอย่างนี้ สติมันก็ยังไม่พอสติยังไม่เข้มแข็ง
เช่นในช่วง
แต่ว่ารู้สึกว่า ลมหายใจมันชัดกว่าที่เคยทำ
อ๋อก็เพราะว่าสติมันดีขึ้นไง สติได้จากการเคลื่อนไหวไง แต่ความจริงแล้วเขาให้รู้ทั้งหมดให้ชัดเท่าๆกัน แต่ระเบิดอยู่เท้านะถ้าเกิดมันไปชัดอันใดหนึ่งแล้วจิตมันจะไปติดอันนั้น แต่ให้มันชัดทั้งหมดมันก็จิตมันก็จะรับมันเรียกว่าสัมปชัญญะ นะ พอมันไปชัดอะไรหนึ่งเขาเรียกว่าสมาธิ แต่ตัวที่จะเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาคือสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นก็ดูให้มันชัดทั้งหมด สัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมนะตั้งแต่หัวจนเท้า แล้วแต่ว่า เราทำอะไรมันก็จะไปชัดนั่นไม่ใช่ชัดพร้อมกันทั้งหมดนะถ้ามือไปจับอะไรชัดก็รู้ชัดๆนะก็มาชัดตรงนี้ ไม่ได้ชัดที่ลมหายใจหรอกมันชัดที่มือจับ เรานั่งตรงนี้มันหนักมันเหน็บมันก็มาชัดตรงนี้ ลมหายใจก็ไม่ชัดแต่มันมันชัดตรงที่มัน มันจะชัดจริงๆที่จุดได้จุดได้จุดไปเลยเดี๋ยวพยายามตามเดี๋ยวมันชัดตรงนี้เดี๋ยวมันชัดตรงนั้นแล้วแต่ว่าเราจะใส่ เจตนาลงไปตรงไหนนะ แต่ให้ดูให้ทั่วไม่ใช่เพ่งดูอาการใดหนึ่ง มันจะชัดตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างก็ตามรู้ตามดูมันไปเรื่อยๆ นะเข้าใจนะ ก็โอเคก็ขออนุโมทนาสาธุตั้งใจ